ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ เป็น Minecraft ในมือถือ หรือเรียกง่ายๆ Minecraft พี อี พอเราเกิดมาก็มาอยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยค่ะ ก็นะคะ พอเกิดมาที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็ต้องหาไม้กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดตัดข้าวก่อนดีกว่าน่าหาอาหาร พอพอเอาของเขามาก็ปลูกคืนนะคะ ขอแครอทด้วยค่ะ หมดแล้วค่ะ มาดูของเขาค่ะ ต้องหาอาหารประทังชีวิตค่ะ
เราไม่คิดนะเราเราจะเก็บให้ได้สิบห้าแล้วเราจะลงกันไปหมดเลย เป้าหมายเราคือทำต้นไม้เหล็ก
อันนี้จะก็จะเป็น part ที่หนึ่งนะคะ
ไปแป๊บนี่ไม่ถูกเตียง เฮ้ยไม่มีทาน ตกปลาไม่ได้ แม่น้อย เห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม อยู่ไหม เต้จ๋า เปล่า ไม่ได้ไม่ได้ครับเตียงเลย เดี๋ยวนะ ไปมีประตูหลังบ้านไปทำไม
เสียงดังมากเลยค่ะ
เนี่ยก็กล่าวว่าแต่
ว้าย
ตอนแรกว่าจะสร้างออกไป แต่ยังไม่ได้สร้าง เอาเดี๋ยวสร้างให้งั้นอ่ะ ในไหนห้องเราอะ
เดี๋ยวจะแม่ขอบ้านเขาอาศัยดีนะ
ทำไมห้องมันใหญ่กว่าห้องเต้อะ
ไม่เอาแล้ว งั้น
เต้อะห้องโอ๊ย
โชคดีมากๆเลยนะคะ เกิดมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะคะ
ค่ะชั่วโมงต่อมา
แง่
แง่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  ไป
เอาค่ะ
จะฆ่าหมู
เจ้านาย เอาข้าวไปด้วยค่ะ เอาข้าวไปเอาข้าวมาด้วย เอาค่ะบันนี้เต้แล้วเป็นเจ้านาย น้องๆอยากให้พี่พีนะฮะเป็นเจ้านายพี่ขวัญนะพาไปพี่ขวัญเป็นทาสรับใช้พี่พีนะฮะพี่พีสั่งอะไรต้อง
อะไรเจ้าหมู
เอาข้าวไปเอาข้าวมาด้วย
เราจะฆ่าหมูเพื่อประทังนะคะเพื่อหาอาหารนะคะ มาทีละสอง ได้มาสองชิ้นค่ะ
สวัสดีครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะฮะปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญเกินเครซี่นะครับผม
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ สองทุ่มครึ่ง พี่ๆได้ถ่าย พี่ๆน้องๆ แต่เราจะมาอาศัยบ้านคนอื่นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขออนุญาตใช้โปรนะคะ ก็จะตั้งจุดเกิด แล้วก็จะมาตั้งถิ่นฐานกันที่นี่เลยนะ
ให้พี่พีนะฮะเป็นเจ้านายพี่ขวัญนะพี่ขวัญเป็น ทาสรับใช้พี่พีนะฮะพี่พีสั่งอะไรต้องทำ ทุกอย่างไม่ขัดขืนไม่บ่นอะไร น้องบอกมาค่ะ บ่นไม่ได้ นะน้องบอกมาพี่พีไม่ได้คิดเองเลยนะฮะไหนได้ของวิ่งมา
ว้าว ตรงนั้นมีมีต้นไม้พอดีเลยค่ะ
มีต้นไม้พอดีเลยเหรอจ๊ะ ไอ้ไว้มีแขกรับเชิญมาด้วยนะเนี่ยเฮ้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่เลย ลองเสกม้าออกมาดูดิ พี่เนยไข่ม้ามันต้องทำยังไงหรอ ต้องดูวิธีครับก่อนว่ามันต้องทำยังไง
ไหนอ่ะปีนไม้ให้เขาหน่อย
ก็จะตัดไม้ให้หมดเลยนะคะ อย่าลอกเลียนแบบนะ การทำตัดไม้ทำลายป่า อ๋อ จะกระโดดจากไม้
เอาฮะปฏิเสธแล้วเป็นเจ้านายไปนะพาดไป
ก็จะตัดไม้โอ๊กด้วยนะคะ
นายไหนฮะว่าเจ้านาย เจ้านายบอกฮะว่าเจ้านาย ได้
ดอกไม้ ย
ที่ผ่านมาทั้งหมด
ได้แล้วครับเรียบร้อย
นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ
นี่ก็จะเอาไปตั้งอยู่ที่บ้านพี่นะคะ
มันทำให้เราประหยัด ได้มากนะครับ ที่จะใช้ได้ถูกต้องนะ
เอาสตีฟล้อมรอบค่ะ แล้วเหลือช่องตรงกลางไว้ใช่ไหม
ทำให้ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน
ส่วนขวาล่างอ่ะ
หรือใช้เงินภาษีประชาชนอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
เราใส่เป็น iron ค่ะมันจะได้มาเป็น
อย่าไปเชื่อว่าถ้าเราใช้ประโยชน์เพื่อเก็บภาษีก็ในเมื่อ
ปลอกคอหมา
โยไปแล้วไป
ตัวเลข
ได้ไหม
ของการประเมินภาษีเรื่องได้อะไรต่างๆมันก็แจ้ง
อ๋อได้แล้ว
ก็ทำไว้สามอันเหมือนกัน
ตัวเองอยู่แล้วรายได้ไม่เห็นมันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว นะรัฐบาลจะไป
ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีก็รับสีได้ค่ะยากสีอะไรก็ได้
มี หมู่บ้านเอ็นพีซีแต่ไม่เห็นมีผู้คนเลยอ่ะ
ตามเกณฑ์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ได้แล้วครับโอเคดีมากไปพาทำกันบ้าน
นะมีแต่ว่า
ว่าไหมคะน้องๆ
ดี
มีรายได้
จะเอาสี
ดีขึ้น
สี
ไม่ได้หรือไม่ที่จะ
อันสีแดงหนึ่ง
เรามาทำสวนกันต่อดีกว่าค่ะ
ให้ นะที่หลายประเทศเขาก็ทำแบบนี้นะครับ
ถ้ามีเสียงอะไรดังรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ
นโยบายครัวเรือนอะไรทำนองนี้นะเพื่อให้เขาสามารถที่จะยกระดับรายได้ให้มากขึ้น
สีฟ้า โอ้ พร้อมค่ะ
นะเพื่อจะ
พี่ขวัญเดี๋ยวเราไปสร้างที่อยู่หมากันก่อนไหม
ไปสู่ฐานภาษีในอนาคต
โอเคได้ค่ะ
เขาสงสัยมานานแล้วว่าเขาสร้างไว้ทำไมวะตรงนี้
คือมีรายได้ เพียงพอนะครับ
ก็เธอสร้างไว้
แล้วก็ สูงกว่าเกณฑ์ที่
มันมานั่ง
มัน
ยกเว้นภาษี
ประชุม
มันทำอะไรได้ไหม
ไม่มีใจนะครับไม่ไม่ได้
เดี๋ยวพาร์ทหน้าเราก็จะมา
ทำอะไรไม่ได้
ก็มีหลักฐานเหล่านั้นได้นะครับ
มันจับพวกทำอะไรไง
ทำอาวุธกันนะคะ
รัฐบาล
เธอมันเป็นไฟแล้วทำไมเราไม่เจ็บอ่ะ
นั้น คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ
ทำไมไฟ เราโดนแล้วแบบอ้อเออเออเออเนี่ยเราโดนไฟแล้วไม่เป็นไร
รู้นะครับ
แล้วนี่มันแค่ไฟประดับบ้
สิ่งสำคัญอีกประการ
บ๊ายบาย
า
เราแข็งแกร่งแน่แน่ร้อยแล้วก็เก่ง
บ๊ายบา
กล่าวหลายครั้งแล้วนะ
ย
ก็ยังมีการบิดเบือนอยู่นะครับ